สตูล เมืองเก่ามากประวัติศาสตร์ มีอาณาเขตติดกับประเทศมาเลเซีย ซึ่งในอดีตเป็นเมืองท่าที่รู้จักกันในนาม นครีสโตยมัมบังสังครา จุดแลกเปลี่ยนสินค้าและวัฒนธรรมสำคัญของชายฝั่งทะเลอันดามัน มีแหล่งท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ รวมถึงมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ในพื้นที่ให้ได้สัมผัส โดยปัจจุบันกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดสตูล แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม นั่นคือกลุ่มซาไก่หรือมันนิในพื้นที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูล และกลุ่มชาวอุรักลาโว้ยที่เกาะลีเป๊ะ ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสตูล มีวัฒนธรรม วิถีชีวิต ความเชื่อ ประเพณีที่น่าสนใจ และยังคงความเป็นเอกลักษณ์ในการใช้ชีวิตที่เป็นไปแบบเรียบง่าย และชวนน่าติดตาม
สมัยก่อนผมก็หาสัตว์ป่าแล้วก็ไปพบ มันก็อยู่ตามในป่า คือการแต่งกายเลยสมัยก่อนก็คือนุ่งใบไม้ แล้วก็อยู่ในป่าลึกๆ เพราะมันก็ขี้คลาดคนแต่ก่อนพอพบคนนี่มันจะวิ่งขึ้นต้นไม้หมดเลยแต่ก่อน ปัจจุบันก็ค่อยช่วยเหลือก็เพราะว่ายุคโควิดนี้เขาไปไหนไม่ได้ กับข้าวก็ไปซื้อ ไปซื้อให้ไปเขาออกมานี่เขาก็ต้องให้ผมไปซื้อเพราะว่าเขาก็ไปไม่ได้ตอนนี้เขาก็กลัวโรคโควิด ปัญหาของเขาคือ ส่วนมากเจ็บไข้ได้ป่วยคลอดนี่ตอนนี้ก็ไปคลอดโรงพยาบาลก็ ผมมันต้องคอยบริการเขาทั้งหมด คือความต้องการของเขาคือต้องการให้เด็กได้รับการศึกษาต้องการให้เขาค่อยๆเป็นค่อยไป เพื่อได้ทันกับชุมชน ได้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าไปเปลี่ยนให้เขาทีเดียวมันก็ลำบากมันจะตามชุมชนไม่ทัน
มันนิหรือซาไก่เป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมกลุ่มชาติพันธุ์ย่อยของเผ่านิกรีโต ชาวมันนิมีการใช้ชีวิตโดยอาศัยธรรมชาติ ก่อให้เกิดประเพณี วัฒนธรรม พิธีกรรมที่มีเอกลักษณ์ รวมทั้งมีภูมิปัญญาที่สั่งสมมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน
แต่กำเนิดของผมเกิดนี่ครับ เกิด น้ำตกใต้นานนะครับ เดินมาจากเขาบรรทัดถึงมาพบตรงนี้ จากลางานก็แต่งงาน หากินตามมันแถวนี้ ก็มันลำบากนิดนี่ครับ
ดู
โอ้มันจัดวันนั้นหายากเสียกิด ก็ว่าก็ บุตรชาวบ้าน <laughs> ถึงว่าเริ่มสร้างบ้าน เรื่อยๆถึงว่าสร้างว่าเด็กเด็กก็ได้ได้เรียนรู้ ถึงว่าสมุนไพรก็เด็กก็ได้เรียนรู้กันว่าพอสอนว่านี่ยานี่ ปวดหัวยานี่แก้แก้หอบ เอ่อยังยังยังยืนยันว่ามัน คือว่าพวกคือว่า ไอ้อะ คือว่าเด็กมันอยากเรียนแต่ว่าพ่อแม่มันอยากจะมาอยู่เหมือนเดิม
และด้วยพื้นที่ทางกายภาพของจังหวัดสตูล มีพื้นที่ติดทะเล ซึ่งมีกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลาย เพราะนอกจากชาวมันนิยังมีกลุ่มชาติพันธุ์อีกหนึ่งกลุ่ม มีวิถีชีวิต ประเพณี และวัฒนธรรมที่โดดเด่น เรียกว่ากลุ่มอุรักละโวย หรือชาวเล ซึ่งอาศัยอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะ เกาะอดัง และเกาะบุโหลนจังหวัดสตูล ชาวอุรักละโวย หรือชาวเล เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพมาจากประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีวิถีชีวิต มีความผูกพันกับสายน้ำ จนก่อให้เกิดประเพณี วัฒนธรรม รวมถึงพิธีกรรมที่สร้างความประทับใจ ให้แก่ผู้ได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวอุรักละโวย
วิถีชีวิตชาวเลอุรักลาโวยบนเกาะหลีเป๊ะนะคะก็ อยู่อาศัย ซึ่งมีวิถีชีวิตมีความสัมพันธ์กับท้องทะเลนะคะไม่ว่าจะอาหารการกินที่อยู่อาศัยและก็การประกอบอาชีพภาษาเนี่ย จะเป็นรากศัพท์คล้ายๆกับภาษามาลาโยโพลินีเซียนนะคะก็คือของทางอินโดนีเซียและก็มาเลเซียนะคะ
วิถีชีวิตของชาวอุรักละโวย หรือชาวเล เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ตั้งแต่การสร้างที่อยู่อาศัยให้สามารถอพยพได้โดยง่าย อาหารการกินที่หาได้จากธรรมชาติ ทั้งกุ้ง หอย ปู ปลา ที่อุดมสมบูรณ์ และที่สำคัญ ชาวอุรักละโวย ยังมีศิลปะการแสดงที่สืบทอดกันต่อมาหลายรุ่น นั่นคือการแสดงรองแง่ง และการแสดงรำมนาที่จะมีในงานลื่นเริง และงานศพเท่านั้น เพราะชาวอุรักละโวย ถือว่างานทุกงานที่เกิดขึ้น ถือเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาได้พบปะ สร้างความสนุกสนานให้แก่กันและกัน
ในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสตูลนะคะ ที่ดำเนินการในเรื่องนี้นะคะดำเนินการร่วมกับศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะคะ ในเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ของชาวเลนะคะ ซึ่งมีอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสตูลของเรา โดยเฉพาะที่เกาะหลีเป๊ะแห่งนี้นะคะ ก็มีประเพณีที่น่าสนใจนะคะของกลุ่มชาติพันธุ์ อย่างเช่น ประเพณีลอยเรือนะคะ การแสดงพื้นบ้านที่เรียกว่า รองเงงนะคะรำมนานะคะ ตรงนี้เราก็มีการทำกิจกรรมนะคะ ส่งเสริมอัตลักษณ์ของเขานะคะ เพราะว่าเป็นการแสดงที่เฉพาะ นะคะ ไม่ค่อยจะหาดูได้ง่าย ๆนะคะ อย่างเช่นประเพณีของการลอยเรือเนี่ยนะคะ มีการดำเนินการนะคะสองครั้งนะคะ ทางนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็ลงมาร่วมดำเนินการกับกลุ่มชุมชนที่อยู่ที่เกาะ หลีเป๊ะนะคะ
จากความโดดเด่นนำไปสู่การสร้างเอกลักษณ์ในความเป็นตัวตนของกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งชาวมันนิและชาวอุรักละโวยผสมผสานกับการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ร่วมกับการท่องเที่ยวเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสความเป็นตัวตนและวิถีชีวิตที่แตกต่างสร้างความเข้าใจระหว่างกันและนำไปสู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนในอนาคตต่อไป